นายจะมีเรื่องกับเราเหรอเราของใหม่บอกให้เราไปซักนายไม่อยากทำพูดคำเดียวว่านายไม่อยากทำ
คุยกันไว้ว่าอาทิตย์หน้าต้องเสร็จทุกอย่างเพราะว่าผมต้องรีบทำผมไม่รู้ว่าจะอยู่จนโปรเจกต์นี้จบเปล่าไม่รู้ จะสวยหรือเปล่าวะเนี่ย คอมเมนต์หน่อยแล้วกัน ไฟลัมโบแล้วครับเดี๋ยวจะไล่เดินลองไฟลัมโบแล้วครับแล้วพรุ่งนี้ก็จะติดตั้งป้ายโชว์รูมครับ EP นี้รวบเลยแล้วกันยาวหน่อย เอาจนจบเลยแล้วกันนะครับสมกับการรอคอยหน่อยว่าเสร็จแล้วจะเป็นไงนี่ติดตั้งฟิล์มเบาฟุ้งอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำในส่วนต่างๆให้เสร็จเรียบร้อยคุยกันไว้ว่าอาทิตย์หน้าต้องเสร็จทุกอย่างเพราะว่าเราจะไปในส่วนของเฟสที่2กันแล้วนะครับกำหนดการก็ล่าช้ามาด้วยหนึ่งเครื่องกระเบื้องเรื่องหลายๆอย่างที่ทำให้ช้านะครับก็แล้วเรื่องไฟต่างๆที่มันจะต้องเพิ่มตลอดเวลานะครับก็มันเป็นความประสงค์ของผมเองที่มันทำให้ช้าเพราะว่าอยากจะเพิ่มนู่นเพิ่มนี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีทำห้องข้างบน
ไฟเปลี่ยนแปลงบ่อยเป็นอย่างเงี้ยช้า
เนี่ยนะครับก็เพราะจริงๆแล้วอ่ะผมต้องรีบทำผมไม่รู้ว่าจะอยู่จนโปรเจกต์นี้จบเปล่าไม่รู้ อ่ะก็เดี๋ยวเนี่ยก็จะมีเปลี่ยนวอลเปเปอร์ทำพื้นใหม่ให้สวยๆแล้วกันเดี๋ยวรอชมกันครับ
นายจะมีเรื่องกับเราเหรอเราของใหม่บอกให้เราไปซักนายไม่อยากทำพูดคำเดียวว่านายไม่อยากทำ นายจะรีบกลับไปหาเมียนายก็บอกเลย
เอาธงขึ้นฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งก่อน ว่าจะดูอารมณ์ว่าจะไปต่อหรือว่าจะ พอแค่นี้ถ้าพอแค่นี้ก็ดึงลงแล้วก็ประมูลน่าจะได้คืน
พร้อมเลยใครที่อยากได้
จะสวยหรือเปล่าวะเนี่ย คอมเมนต์หน่อยแล้วกัน ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อให้เสร็จก่อนเลยเราจะทำให้เสร็จแล้วเรามาดูว่ามันจะสวยไม่สวยค่อยว่ากันอีกทีนึงครับ ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนของการ renovate พื้นของที่ห้อง อันนี้จะเป็นห้องทำงานผมกับห้องรับรองลูกค้านะครับ ซึ่งของเดิมเป็น ลามิเนตอยู่แล้วแต่เป็นสีสว่าง เราอยากให้โทนมันเป็นอารมณ์เหมือนกับคาเฟ่หรือ garage light นะฮะที่เป็นเหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยก็ต้องเอาเป็นสีที่มันเข้มขึ้น ก็เลยเปลี่ยนพื้น เปลี่ยนอารมณ์ให้มันสีเป็นเข้มขึ้นครับเนี่ยเป็นสีไม้โอ๊ก ของเดิมมันจะเป็นแบบสว่าง แล้วก็เปลี่ยนวอลเปเปอร์ด้านบนครับ วันนี้ก็น่าจะใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาจัดห้องกันต่อว่าจะมุมไหนเป็นมุมไหน เดี๋ยวจะมีอาจารย์สินแสมานะครับ มาดูที่ให้ว่าจะวางยังไงดีนะครับแล้วก็เก็บท่อเก็บอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ รอดูตอนเสร็จแล้วกันว่าเป็นยังไง แต่ตอนของแล้ว <laughs> อย่างเละ ห้องอย่างเละเลยครับ